ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ฟังคำอธิบายเรื่องพระกรรมฐาน โยมไม่ต้องพนมมือที่โยมนานๆเมื่อยมือจ้ะเอาตั้งใจฟังก็แล้วกันนะ หรือว่าจริงๆแล้วตอนกลางวันนี่ฝึกมโนมยิทธิ แต่ว่าการเวลามีมากพอสมควร ในตอนต้นก็ขอแนะนำกรรมฐานกองอื่นก่อนเพื่อเป็นการศึกษา เมื่อวานนี้พูดเรื่องจาคานุสติกรรมฐาน สำหรับวันนี้ก็ขอพูดเรื่องเทวตานุสติกรรมฐาน คำว่าเทวตานุสติ แปลว่านึกถึงความดีที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา ไม่ใช่ว่าเฉพาะไปนึกถึงเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะ คือมีคนที่จะเป็นเทวดานั้นมีคุณธรรมประจำใจจึงเป็นเทวดาได้ อย่างเทวดาหรือนางฟ้าบนสวรรค์เช่นกามาวจร คนที่จะเป็นเทวดาประเภทนี้ได้ในชั้นนี้ได้ ก็ต้องมีคุณธรรมสองอย่างคือหิริและโอตตัปปะ หิริมีความละอายต่อบาป โอตตัปปะเกรงกลัวผลของบาป คำว่าบาปนี่แปลว่าความชั่ว เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสในศีลห้า ว่าถ้าใครละเมิดศีลห้าข้อที่หนึ่งคือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตายจากความเป็นคนต้องไปอบายภูมิ ละเมิดศีลที่ข้อที่สอง คืออทินนาทานการถือของที่คนอื่นไม่ให้มันเป็นของตนขึ้นได้แก่การลักการขโมย หรือยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเขา อย่างนี้ตายจากความเป็นคนต้องลงอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาร ละเมิดสิทธิสามีภรรยาเขาอย่างนี้ต้องลงอบายภูมิ แล้วสี่มุสาวาท ถ้าหากว่าพูดปดมดเท็จตายแล้วต้องลงอบายภูมิ การดื่มสุราเมรัยละเมิดข้อนี้ต้องลงอบายภูมิ รวมความว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วนึกบาปทั้งห้าอย่างเป็นขั้นต้นที่เราต้องระมัดระวัง คือเรายังไม่เกิดยังไม่อยากเป็นเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอบายภูมิมีสี่ เราก็ไม่ละเมิดศีลห้าประการ ตอนนี้ต่อไปเราสร้างความดีก็คือทรงใจในศีลห้าประการให้คงตัว ข้อที่หนึ่งเราจะมีเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร ในสัตว์และในคนทั้งหมดทั้งโลก นี่เราคิดไว้ว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะไม่พิฆาตเข่นฆ่าใคร จะเป็นคนก็ตามจะสัตว์เล็กก็ตามสัตว์ใหญ่ก็ตามเราจะไม่ทำร้ายเขา เราจะไม่ขโมยทรัพย์สินของใครแล้วก็ทำตามนั้น เราจะไม่ยื้อแย่งความรักของใคร เราจะไม่พูดปดมดเท็จกับใคร เราจะไม่ดื่มสุราและเมรัย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไปละเมิดศีลเข้า หิริความละอายกับใจแก่ใจ ก็ได้แก่การเกิดเป็นคนแล้วถ้าต้องเกิดในอบายภูมิมันถอยหลังต่อถอยหลังเข้าคลอง อย่างนี้เราก็น่าอายตัวเอง เพราะการเป็นคนเนี่ยดีกว่าสัตว์นรก ดีกว่าเปรตดีกว่าสุรกายดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน เราขึ้นมาเป็นคนได้มีโอกาสทำบุญเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมได้ปณิพานได้ แต่ว่าถ้าเราจะย้อนกลับไปเป็นสัตว์นรกอีก เป็นต้นเราก็อาย อย่างนี้เลยหิริ คืออายกับใจอายกับบาป โอตตัปปะเกรงกลัวผลของบาป นั่นคือการตกนรกไม่ได้มีความสุขไม่การลงโทษไม่มีการว่างเว้น การเปรตก็ไปเป็นเปรตก็ไม่มีความสุข เป็นอสุรกายก็ไม่มีความสุขการไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีความสุข เราก็กลัวผลที่ต้องเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเทีย ไม่ละเมิดศีลห้า ตั้งใจสร้างความดีคือทรงศีลห้ารายการให้ครบถ้วน มีทานเป็นตัวนำเป็นบุญนำการให้ทานเป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ เป็นเหตุให้เกิดความรักกันระหว่างผู้ให้และผู้รับ เราตั้งใจทำความดีตามนี้ แล้วเราตั้งใจจะไม่ละเมิดศีลทุกข้อถ้าไม่หิริโอตตัปปะ ตอนนี้เราตั้งใจอย่างนั้นจริงเรามีความอายเรามีความกลัว แต่ว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนโปรดทราบ ขึ้นชื่อว่ากำลังใจของคนเนี่ยมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือกฎของกรรม กฎของกรรมในชาติก่อนถ้าเป็นกรรมดีเข้ามาสนอง เวลานั้นกำลังใจของเราเป็นใจที่มีเหตุมีผล หลีกชั่วประพฤติดีได้มีจิตใจเยือกเย็น ถ้าเวลาใดที่กำลังใจของเราถูกอกุศลกรรมชาติก่อนเขาครอบงำ ตอนนั้นจิตใจของเราไร้เหตุไร้ผล อาจจะทำความชั่วคิดว่าเป็นความดี นี่ผลมันเป็นอย่างนี้ ที่ถ้าหากว่าเราตั้งใจคิดว่าเราจะเป็นเทวดาเราจะเป็นนางฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้กามาวจรสวรรค์ จะเป็นเทวดาชั้นไหนเป็นนางฟ้าชั้นไหนก็ใช้ได้หมด เราจะทำยังไง ในเมื่อพระพุทธเจ้าจะบอกว่าต้องมีหิริความอายแก่ความชั่ว โอตตัปปะ เกรงกลัวผลความชั่วใจผล เราก็ตั้งใจทำความดีทุกอย่าง แต่ว่าบางเวลา อารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้าสนองใจเอ้ามันก็สร้างให้ละเมิดความดีสิ่งแล้ว เห็นสัตว์อยากจะฆ่าสัตว์ เห็นของเขาวางไว้อยากจะขโมย เห็นคนที่น่ารักอยากจะละเมิดความรัก เห็นคนที่พอจะโกหกมีผลได้ก็อยากจะโกหกเห็นสุราเมรัยก็อยากจะดื่มสุราเมรัยอันนี้เป็นอกุศล ก็ต้องถือว่าเป็นกฎของธรรมดา เป็นธรรมดาของคนที่เกิดมาต้องมีอย่างนี้เหมือนกันหมด ทีนี้เราต้องการผลจริงๆว่าตายจากชาตินี้ไปแล้วอย่างต่ำเราจะเป็นเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์ที่ชั้นกามาวจร เราก็ต้องพยายามหักใจสร้างความดีนำหน้า อย่าลืมว่าทำบุญนำหน้าทุกอย่างที่เป็นบุญการให้ทานก็เป็นบุญ การรักษาศีลก็เป็นบุญการฟังเทศน์เจริญภาวนาก็เป็นบุญ การมีความกตัญญูรู้คุณกับบิดามารดาก็เป็นบุญ การรู้คุณของบุคคลผู้มีคุณก็เป็นบุญ มันก็ทำได้บ้างลืมบ้าง นี่ถ้าทำได้บ้างเผลอละเมิดไปบ้างอย่างนี้เราก็เป็นคนที่ไม่แน่นอน นั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่าเราตายจากความเป็นคนก่อนจะตาย เวลานั้นจิตไปจับเอาบาปอกุศลเข้าไปนึกถึงสัตว์ที่เราเคยฆ่า ไปนึกถึงของที่เราเคยขโมย ไปนึกถึงคนที่เราเคยละเมิดความรัก นึกถึงวาจาที่เราเคยโกหกมดเท็จนึกถึงสุราและเมรัยที่เคยดื่มอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเวลาอย่างถ้าเป็นอย่างนั้นก่อนจะตายนึกอย่างนั้น อย่างใดอย่างหนึ่งตายคราวนั้นลงนรกกันแน่ ใครห้ามไม่ได้ใครยับยั้งก็ไม่ได้ ตอนนี้ถ้าบังเอิญเราเป็นคนทำได้มั่งไม่ได้บ้าง ในขณะที่ก่อนจะตาย จิตใจของเรานึกถึงเมตตาปราณีนึกถึงทานการบริจาคอย่างครั้งใดครั้งหนึ่ง นึกถึงพระพุทธรูปที่เราเคยไหว้นึกถึงเทศที่เราเคยฟังนึกถึงพระสงฆ์ที่เราเคยเคารพเคยยกมือไหว้ นึกถึงการเมตตาต่อสัตว์นึกถึงการอดใจในเมื่อทรัพย์สินของเขาควรจะขโมยได้เราไม่ทำนึกถึงการอดใจในบุคคลที่เราจะละเมิดความรักได้เราไม่ละเมิด นึกถึงการอดใจที่ขณะใด ที่เราควรจะโกหกมดเท็จหลอกลวงเขาได้เราไม่ทำนึกถึงการอดใจขณะที่ดื่มสุราเมรัยควรจะดื่มได้เราไม่ดื่มเราเว้น ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท นึกถึงบุญส่วนใดส่วนหนึ่งที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดเอาอย่างเดียว ถึงแม้ว่าท่านจะมีบาปมากขนาดไหนก็ตาม ตายจากความเป็นคนชาตินี้ไปสวรรค์แน่ ตอนนี้เพื่อความแน่นอนของบรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าจึงสอนพระกรรมฐานไว้ ให้ทุกคนฝึกสมาธิ คือสมาธิกับปัญญาต้องใช้ควบคู่กัน ไม่ใช่เราจะบอกว่าไอ้นี่สมถะนี่วิปัสสนาญาณ ทำสมถะให้มีฌานสมาบัติแล้วยกจิตเข้าสู่วิปัสสนาญาณอันนี้มันไม่ถูก ความจริงไม่เป็นอย่างนั้น ทั้งปัญญาและสมาธิต้องมีพร้อมกันส่วนใหญ่จริงปัญญามาก่อน ถ้าเราไม่เป็นคนไม่มีปัญญาเราก็ไม่ทาน เราเป็นคนไม่มีปัญญาเราก็ไม่รักษาศีล เราเป็นคนไม่มีปัญญาเราก็ไม่เจริญภาวนา นี่ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดปัญญาเกิดก่อน นี่ปัญญากับสมาธิใช้ควบคู่กัน ปัญญามีความรู้ตามความเป็นจริงว่าลมหายใจเข้าออกของเรามีความสำคัญ เป็นจุดกำที่เป็นกำลังใหญ่มากจะทรงกำลังใจให้เป็นสมาธิ ฉะนั้นเราก็พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่ หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ารู้หายใจเข้าหายใจออกรู้หายใจออก ตั้งใจคิดไว้ว่าถ้าร่างกายนี้มันพังเมื่อไหร่ จุดที่เราจะไปอย่างต่ำที่สุดคือสวรรค์ชั้นกามาวจร ตอนนี้เทวตานุสติพระพุทธเจ้าให้นึกถึงเทวดาเป็นอารมณ์เทวดาขั้นต่ำก็คือเทวดาชั้นกามาวจร เทวดาชั้นกามาวจรเรารู้จักใครมากที่สุด เทวดาที่เรารู้จักมากที่สุดชินที่สุดคือพระอินทร์ ก่อนจะเริ่มภาวนาจะรู้ลมหายใจเข้าออกนึกถึงพระอินทร์ขั้นก่อน คิดว่าพระอินทร์ท่านเป็นจอมเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เทวดาและนางฟ้าทั้งหมดมีความสุขร่างกายไม่แก่ ร่างกายไม่ป่วย ร่างกายไม่มีการเปลี่ยนแปลงร่างกายไม่หนาวร่างกายไม่ร้อนโรคภัยไข้เจ็บไม่มี ร่างกายมีความเบาทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุขในความเป็นทิพย์ อยากจะได้อะไรก็ใช้กำลังใจนึกปรับเดียวก็ได้สมความปรารถนา ก็เป็นอันว่าเทวดากับนางฟ้ามีความสุขแต่เทวดาใหญ่จริงๆคือพระอินทร์เรานึกถึงท่าน คิดว่าถ้าเราจะตายเมื่อไรร่างกายนี้ตายขอไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือชั้นไหนก็ได้ ตั้งใจอย่างนี้แล้วต่อนนั้นไปก็ทิ้งอารมณ์ หันเข้ามาเอาใจเข้ามารู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ เพราะคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเป็นกำลังใหญ่มาก ถ้าบังเอิญญาติโยมพุทธบริษัททำสมาธิได้เล็กน้อยไม่มาก ทำได้บ้างไม่ได้บ้างภาวนาไปประเดี๋ยวก็ลืมมันนึกเรื่องอื่นเข้ามาแทรก รู้ลมหายใจเข้าออกเข้าไปประเดี๋ยวก็ลืมเอาเรื่องอื่นเข้ามาแทรก พอรู้ตัวก็เริ่มใหม่จับลมหายใจเข้าออกใหม่ภาวนาใหม่ ประเดี๋ยวมันก็หายไปเรื่องอื่นเข้ามาแทรก อย่างนี้ท่านเรียกว่าขณิกะสมาธิ เพียงแค่ขณิกะสมาธิที่บรรดาท่านพุทธบริษัท การนึกถึงพระการนึกถึงทานการให้การนึกถึงศีลการนึกถึงเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งก็ตามเอาอย่างเดียว ถ้าหากว่าท่านตาจะตายเมื่อไหร่กำลังสมาธิทั้งหมดจะรวมตัว เวลานั้นบาปอกุศลทั้งหมดที่ทำไว้ไม่มีโอกาสเข้าสิงใจ กำลังใจของท่านจะเห็นสิ่งที่เป็นคุณคือสิ่งที่เคยทำบุญไว้ หมายความเราเคยถวายสังฆทานเราเคยให้ทานเราเคยรักษาศีลเคยฟังเทศน์อะไรก็ตาม เพื่อภาพพระพุทธรูปพระวัดวาต่างๆก็ตามจะปรากฏขึ้นกับใจของท่านอย่างใดอย่างหนึ่ง เพียงแค่ภาพพระพุทธรูปที่เคยไหว้เห็นข้างหน้าลอยมา หรือว่าภาพประสงค์หรือภาพการถวายทานการรักษาศีลก็ตามที่เป็นบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง ปรากฏแก่หน้าของท่านก่อนจะตายคนก่อนจะตายในเห็นทุกคน แต่จะบอกได้ไม่ได้ไม่ทราบถ้าเป็นอย่างนี้ขณะนั้นบาปเข้าสิงใจไม่ได้ ตายจากความเป็นคนท่านจะเป็นเทวดาหรือนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นกามาวจรทันที อันนี้เป็นเทวตานุสติ ตอนนี้สวรรค์ไม่มีคำว่าเทวดาไม่มีเฉพาะสวรรค์ขั้นชั้นกามาวจร ยังมีต่อขึ้นมาอีกคือพรหม พรหมก็เรียกว่าเทวดาเหมือนกัน เราเรียกพรหมก็แปลว่าประเสริฐเทวดาก็ประเสริฐว่าพรหมมีบทบาทต่างกับเทวดาบนสวรรค์ขั้นกามาวจร บนสวรรค์ชั้นกามาวจรนี้ยังมีผู้หญิงยังมีผู้ชาย แต่เท่าที่พรหมนี่ท่านเรียกว่าพระพรหมไม่มีเพศ ไม่มีทั้งผู้หญิงไม่มีทั้งผู้ชายคือไม่มีเพศรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกันหมดลักษณะร่างกายเหมือนกันหมด พรหมเป็นกายเป็นบุคคลคนเดียววิมานหนึ่งอยู่องค์เดียว และก็ไม่มีคู่ครอง อยู่ด้วยธรรมปีติ ถ้าพูดถึงความสุขบนพรหมมีความสุขมากกว่าเทวดาชั้นสวรรค์ชั้นกามาวจรเพราะมีอารมณ์สงัด ตอนนี้แต่เมื่อคุณธรรมของเราสามารถเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นกามาวจรได้ ถ้าเราจะทำเป็นพรหมไปยังไงจะเกิดเป็นพรหมกับเขาบ้าง การนึกถึงพรหมก็ถือว่าการนึกถึงเทวดาเหมือนกันเทวดาสูงขึ้นไป นี่ถ้าเราจะเป็นพรหมกับเขาได้บ้าง ก็เอากำลังใจที่เราทรงตัวได้บ้างไม่ได้บ้าง หมายความทรงได้บ้างลืมบ้างที่เป็นอยู่ในเขตคณิกะสมาธิ รวบรวมกำลังใจส่วนนี้ให้เป็นฌาน จะรวบรวมไว้ที่ไหน ก็เลือกเอาตามใจชอบ จะรวบรวมกำลังใจเป็นพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ โดยนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ตามที่เราชอบ หรือว่าจะเป็นสังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ตามก็ได้ตามที่เราชอบ ถ้าจะนึกถึงทานการบริจาคจัดเป็นจาคามติจุดใดจุดหนึ่งที่เราพอใจก็ได้ หรือจะนึกถึงศีลที่เรารักษาแต่อย่างนี้เป็นนามธรรมมองไม่เคยเห็น เอาเท่านั้นก็แล้วกันหรือว่าอย่านึกถึงเทวดาหรือพรหมองค์ใดองค์หนึ่งตามที่เขาเขียนภาพก็ได้ ถ้าจิตใจของเราจับพระพุทธรูปเป็นต้นโดยเฉพาะก็ทำกันมาก ตั้งใจทำให้เป็นฌานสมาบัติ พบกันพรหมนี่เวลาก่อนตายต้องเข้าฌานตาย และการเข้าฌานตายบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหรือพระตัวองค์อย่าเข้าใจว่าจำเป็นต้องนั่งสมาธิก่อนตายทั้งขัดสมาธิไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าฌานนี้อยู่ที่จิตใจไม่ใช่อยู่ที่ร่างกาย นอนก็ได้นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ ตัวอย่างพระพุทธเจ้าท่านนิพพานท่านไม่ได้นั่งนิพพานท่านนอนนิพพาน ท่านเข้าแต่ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ ไปถึงอรูปฌานถึงฌานแปด แล้วก็ถอยหลังมายับยั้งที่ฌานสี่ท่านนอนท่านไม่ได้นั่ง นี่การตามจิตให้เป็นฌานเขาทำอย่างนี้ ในเมื่อนั่งข้างหน้าพระพุทธรูป อันดับแรกลืมตาดูภาพพระพุทธรูปก่อนนี่เราต้องการเป็นพรหม จำภาพพระพุทธรูปให้ได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปแล้วก็ภาวนา หายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้นึกถึงภาพพระพุทธรูปด้วยภาวนาด้วย สักประเดี๋ยวหนึ่งมันก็หายไปแล้ว ภาพพระพุทธรูปหายไปคำภาวนาหายไปเผลอไป ถ้าเผลอไปแล้วก็ลืมตาดูภาพพระพุทธรูปใหม่ จำให้ได้ให้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ก็ทำอย่างนี้ไปทุกวันทำไปทำไปพอจิตเริ่มฟุ้งซ่านคุมไม่อยู่ก็เลิกอย่าฝืน พอจิตเริ่มไม่สบายเลิกซะอย่าฝืน ทำอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันไม่ช้าจิตจะเข้าถึงฌาน คำว่าฌานนี่ต้องแปลว่ามีอารมณ์ชิน ถ้าพูดกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะคิดว่าฌานนี่ไกลเกินไปความจริงไม่ไกลทุกคนมีแล้ว อย่างเวลาที่เราจะหลับเนี่ย ถ้ากำลังใจไม่สงบถึงฌานเราจะไม่หลับ แต่ความจริงถ้านักปฏิบัติฉลาดจริงๆเนี่ย เวลาไหนจะภาวนาก็ได้ไม่ห้ามและสนับสนุนทุกเวลา แต่เวลาที่เราทิ้งไม่ได้คือเวลานอน เวลานอนขณะที่ศีรษะถึงหมอนแล้ว เราสวดมนต์แล้วเราภาวนาแล้วก็ตามใจเถอะ แต่ว่าพอศีรษะถึงหมอน นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ แล้วก็จับรู้ลมหายใจเขาออกภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจจะปล่อยไปตามสบาย ถ้าจิตจะเริ่มสงบลงมากเท่าไรให้ใจจะเบามากเท่านั้น ถ้าจิตสงบถึงฌานที่หนึ่งในฌานใดก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่ฌานที่หนึ่ง มันก็จะหลับทันที ถ้าจิตสงบถึงฌานนี้หลับทันทีถ้าจิตยังไม่ถึงฌานเนี่ยมันไม่หลับ แต่ว่าการฝึกใหม่ๆถ้าบังเอิญภาวนาไปภาวนาไปจิตมันเกิดฟุ้งซ่านขึ้นมา ไม่ยอมหลับเราเลิกเสียก็ได้ ต่อไปต่อไปถ้าชิงหนักเข้าเข้าพอภาวนาเดี๋ยวเดียวจิตจับลมหายใจเขาออกไม่ช้า จิตเข้าถึงฌานมันก็ตัดหลับ ในขณะที่ภาวนาจนหลับ ขณะที่จะหลับก็ไม่แน่นักว่าจะเป็นฌานที่หนึ่งเสมอไป บางคนก็มีอารมณ์เป็นฌานที่หนึ่งบางคนก็มีอารมณ์เป็นฌานที่สองฌานที่สามหรือฌานที่สี่ไม่แน่นอนนักแต่ถึงฌานกันแน่ แต่จิตทรงถึงฌานเนี่ยถือว่าเป็นคุณสมบัติของพรหมเราจะมีสิทธิ์เกิดเป็นพรหมได้ ตอนนี้เวลาที่เราหลับไปกี่ชั่วโมง เวลานั้นในขณะที่หลับอยู่ท่านถือว่าทรงฌานนั้นตลอดเวลาอันนี้มากเหลือเกิน อย่างเราภาวนาว่าหลับไป ท่านนอนหลับไป4 ชั่วโมงเขาถือว่าทรงฌานนั้นถึง4 ชั่วโมงตามเวลาที่หลับ ถ้าญาติโยมทั้งหลายฝึกอย่างนี้นั้นนี่เป็นการหนึ่ง และก็ประการที่สองบางเวลาที่ท่านนั่งเจริญสมาธิ การเจริญสมาธิที่บ้านจะนั่งยังไงก็ได้ นั่งพับเพียบก็ได้นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งสองอย่างที่ไม่ถนัด ถอยไปห่างๆพุทธรูปสักหน่อยหนึ่งนั่งเก้าอี้ห้อยขาก็ได้จะนอนก็ได้ ตามสบายทุกอย่างคุมที่ใจ เวลาที่นั่งภาวนาภาวนาไปรู้จิตบางครั้งจิตจะสบายมากมีสุข ได้ยินเสียงภายนอกชัดทุกอย่างเสียงคนพูดก็รู้เรื่องเสียงโทรทัศน์พูดก็รู้เรื่องเสียงวิทยุพูดก็รู้เรื่องสุนัขเห่าก็รู้ แต่ว่าจิตใจของท่านไม่รำคาญในเสียง เสียงมีก็มีแต่รู้เรื่องทุกอย่างใจไม่รำคาญภาวนาไปเรื่อยแบบสบายๆจะมีเวลาสักประเดี๋ยวเดียวก็ใช้ได้เวลานั้นท่านกล่าวบอกว่าเป็นจิตเข้าถึงปฐมฌานคือฌานที่หนึ่ง นี่เป็นคุณธรรมของพรหม ถ้าจิตเข้าตั้งแต่ฌานที่สองเป็นต้นไปจะตัดภาวนา ภาวนาไปภาวนาไปจิตใจจะหยุดภาวนาเฉยๆแล้วก็ทรงอารมณ์มีความสุขมาก ถ้าท่านทำอย่างนี้บ่อยๆก่อนจะตายเวลาจะป่วยไข้มันจะตาย จะลืมว่าเวลาป่วยไข้จะตายเมื่อป่วยใหม่ๆมันจะตายหรือไม่ตายไม่ทราบเตรียมตัวไว้ก่อนว่าอาจจะตายก็ได้ เรานอนป่วยอยู่นึกถึงพระพุทธรูปภาวนาสักนิดหน่อย เช้าสักนิดเย็นสักหน่อยกลางคืนสักหน่อยไม่มากสัก 2-3 นาทีก็ได้ เวลาที่เงียบๆคนก็นึกถึงลมหายใจเข้าออกภาวนานึกถึงพระพุทธรูป เพียงแค่นี้ถ้าคราวนั้นจะตายจริงๆบุญของท่านทั้งหมดจะเข้ารวมตัวกันที่ท่านก่อนจะตาย กำลังสมาธิที่ว่าได้บ้างไม่ได้บ้างได้บ้างเผลอบ้างลืมบ้างมันจะรวมตัวกัน ในที่สุดระยะใกล้จะตาย 2-3 วันจะตายมันจะรวมตัวกันเต็มอัตรา จิตจะไม่หลงจิตจะไม่เผลอจิตจะมีสภาพทรงตัว เวลานั้นในอากาศที่จะปรากฏ คือเทวดาและนางฟ้าพรหมพระอริยะจะเต็มจักรวาล ถ้าเห็นภาพเทวดาเห็นภาพนางฟ้าเห็นภาพพรหมแบบนั้นท่านอย่างน้อยที่สุดไปสวรรค์แน่ ถ้าเห็นเทวดานางฟ้าอยู่แนวหน้าแถวหน้าใกล้ที่สุดเราไปสวรรค์ ถ้าเห็นพรหมอยู่ใกล้ที่สุดเทวดานางฟ้าอยู่ข้างหลังพรหมเราไปพรหมโลก นี่ว่าถึงพรหมโลก ตอนนี้พรหมก็ถือว่าเป็นเทวดา ต่อไปก็เป็นการปรารถนานิพพาน อันนี้ก็ความจริงก็ไม่มีความสำคัญมาก ถ้ากำลังใจของท่านอย่างนั้นขณะที่ป่วยหนักเกิดมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นของไม่ดี มันมีอาการป่วยไข้มันสบายนี้มีแต่ความมันทุกข์ขึ้นที่ร่างกายเร็วๆอย่างนี้จะขอมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ตายแล้วไม่มีต่อไปขอปณิพานเท่านี้ก็ปณิพาน เวลาที่แนะนำกรรมฐานก็หมดแล้วแต่ต่อไปนี้ไปขอแนะนำกันในการเจริญมโนมยิทธิ มโนยิทธิก็เป็นกรรมฐานแต่เป็นกรรมฐานในหมวดของอภิญญา คำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ เวลาจะทำทุกคนต้องได้ทิพยญาณก่อน คำว่าทิพยญาณในบรรดาญาติโยมไม่ใช่ตาทิพย์ ญาณเขาแปลว่ารู้ ถ้าแปลเต็มศัพท์ต้องแปลว่ามีกำลังใจเป็นทิพย์ หรือว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ คือเอาจิตเข้าไปรับทราบ วิธีปฏิบัติอันดับแรกให้รู้ลมหายใจเข้าออกเหมือนกัน แต่ว่าคำภาวนามีเยอะแต่เลือกมาเฉพาะนามปะทะเห็นว่าได้ง่ายแจ่มใสดี ใช้คำภาวนาสี่คำคือนามปะทะ หายใจเข้านึกว่านะมะ หายใจออกนึกพะทะ แค่นี้นะหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกพะทะ เวลาที่รู้ลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด การภาวนาและรู้ลมหายใจเข้าออกที่ผู้แนะนำเขาจะให้แนะนำให้ภาวนาเพียงประมาณ10 นาที หลังจากนั้นก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงและนั่งข้างๆแสดงว่าคนนั้นเขาจะแนะนำในขณะที่มีคนเข้าไปนั่งข้างๆและนั่งกลางวงของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เลิกภาวนาเลย ลมหายใจเข้าออกก็ไม่รู้ปล่อยไปเลย ปล่อยใจแต่ว่าหูตั้งใจแล้วหูฟังเสียงผู้แนะนำ เขาจะแนะนำในการตัดกิเลสเพื่อจิตสะอาด เมื่อขณะที่ตั้งใจฟังธรรมจากเขาแนะนำเวลานั้นจิตค่อยๆว่างจากกิเลส ถ้าจิตว่างจากกิเลสมากจิตสะอาดมากจิตว่างจากกิเลสน้อยจิตสะอาดน้อย ถ้าจิตของท่านว่างมาก สะอาดมาก ความรู้สึกความเป็นทิพย์จะแจ่มใสมากเมื่อจิตมีความรู้สึกขึ้นจิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ถ้าหากว่าจิตสะอาดปานกลางเมื่อจิตมีความรู้สึกจิตเห็นภาพไม่ชัดเจนนัก ถ้าจิตสะอาดน้อยความเป็นทิพย์ในจิตจะมีแต่เมื่อมีความรู้สึกขึ้นจิตไม่เห็นภาพ แต่ถึงยังไงก็ดีก็ขอให้ตั้งใจเชื่อความรู้สึกของจิต ตอนนี้เมื่อผู้แนะนำก็เห็นว่ากำลังใจคนใดคนหนึ่งในวงนั้นดีเริ่มมีความเป็นทิพย์ เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามถึงความรู้สึก ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีไม่เห็นภาพไม่ต้องเห็นภาพก็ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องหาภาพให้เชื่อความรู้สึก เขาถามว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึก เขาถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก คำว่าท่านผู้นั้นหมายถึงเทวดาก็ได้นางฟ้าก็ได้พรหมก็ได้พระอริยเจ้าก็ได้ที่ท่านมาสงเคราะห์เราจะเห็นท่าน หลังจากนั้นครูก็จะแนะนำให้ทุกคนไปสวรรค์ท่านดาวดึงส์ เข้าไปที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน ไปนมัสการพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พรหมเทวดาที่นั่น ต่อจากนั้นไปเขาจะพาแนะนำท่านไปนิพพานอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน ว่ามาว่าไปก็หมดเวลาพอดี ตอนนี้ไปบรรดาญาโยมทั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน